ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านครับกะ มื้อนี้ก็เอานกมาต่อเล่นๆเบิ่งนะครับกะขนกะล้นครับกับบักโฟยูนี่นะครับ ขนล้นครับก็เอามา เล่นๆหัวๆแต่แถวทงนี่นะครับบ่ได้ไปทางใดไกลหรอกครับ นี่ครับผมก็ ใส่ ใส่คืนนะ คันนะครับยังบ่ทันปล่อยออกมาอยู่ ทางพุ่นแหละครับ นี่ครับบรรยากาศสดชื่นสดชื่นครับ สดชื่นบรรยากาศบ้านเฮารอบ้านครับเมื่อนี้บ่ได้ไปไกลหรอกครับมาทงมานาแถวแถวบ้านเฮานี่แหละครับ ฟังพุ่นจะเป็นโคกครับ แต่ว่าผมอยู่รอทง อ่าครับคัน นกป่าคำตอบที่ซื้อนั่นแหละครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผมจะ ปล่อยนี่นะครับเอา แม่นโอนกเขาขัวครับว่าแม่น นี่แหละครับบรรยากาศก็ ถือว่าดีอยู่ครับเอาผมก็จิ ปล่อยนกออกใส่นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยนกก่อนครับ เอาครับตอนนี้ก็จิใส่นี่นะครับ มัน มีห่มเดียวแหละครับที่จะใส่ได้เพราะว่า หมองพุ่นกันเมื่อกี้มีคนตัดหญ้าอยู่ทางนั้นแหละห่มนั้น บ่อยากไปใส่หรอกครับ นี่นะครับ กาว่ามันมันน่าจะมาจับต้นนี้แหละ ก็ต้องรอเบิ่งนะครับ ก็จะไป หาหม่องเสาห่มแล้วครับบัดเนี่ย คิดว่าน่าจะไปรีวิวยุ่นนี่ครับเขาโพ้นนี่แหละ จังบ่ไกลครับ ก็ที่ ไปเบิ่งนะครับบัดนี้เฮา นกกันนี่นะครับเอาไว้นี่แหละจัง รุ่นไปนำกันครับว่าสิมีบ่มื้อนี้มีบ่มีกัน สามมันครับก็ถือว่าได้มาเล่นแล้ว เอาครับเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ หลักนี้บ่คือดอกครับต้องได้ย้ายแล้วเฮา กับนกอยู่หั่น เสียงนกว่าตัวหนึ่งขันตอบอยู่นะครับตอนที่ว่าแรกๆเราก็บินเข้าไปในโคก แถวนี้น่าจะบ่มีนก เดี๋ยวเราลองย้ายไปใส่หม่องอื่นบ้างครับเพื่อมันหมาน กองบักไงครับทั้งหนักกับพองกัน แดดกำลังเริ่มอ่อนนะครับ น้ำเต็มให้น้ำหมดแล้วครับค่อยสิ นกหรือว่าอาจจะนกอาจจะหนีขึ้นโคกแล้วว่าจักครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำให้น้ำมันมีแล้วมันเริ่มจะบ่มีหม่องลงกินแล้วมันอาจจะไป ลงหม่องโคกที่ว่าเขาเจ้ากู้มัน อาจจะเป็นไปได้ครับเดี๋ยวเขาลองขึ้นไปเทิงๆเมืองบ่ทันกัน ไปหาเรารอตีนโคกมั้ง ครับหนูก็ใส่อยู่ห่มนี่แหละ บ่มีหนูปลามาไกลเลยครับเสียงขันตอบอยู่ไกลๆแล้วก็ไปเลย ครับผมใส่ไว้นี่คันแท้คันนี้แหละ แต่ถือว่าค่อนข้างทำเลดีอยู่ แต่ว่าผมบ่มีนกมาจับตัวนี้ครับ มีแต่อีแหลวอีแหลวยั่งมาตัวหนึ่งมาหั่น กับบรรยากาศ ก็ถือว่าแดดอยู่ครับแต่บ่รู้ว่าคำคำคำเนี่ยฝนอาจจะตกบ่ แต่เก่าแดดแดดทั้งที่ผมว่า พายุเป็นตะเข้าช่วงแรงๆนะครับ เอาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนกก่อนครับเดี๋ยวใหญ่ไปหาหม่องไส้ไม้เฮา นี่ครับหลักนี่ก็จะใส่ เดินนี่แหละเพราะว่าผมขี่รถมาเมื่อกี้เห็นนกบินขึ้นนะครับ นกบินขึ้นอยู่นี่แหละตัวหนึ่งเมื่อกี้ คาดว่านะครับนะเพราะว่า บ่แน่ครับมันอาจจะมาลงกินหม่องเก่า เพราะว่าแถวนี้นี่ครับมันเป็นโคกครับ มันมีเดินเดียวครับกับอีกไฮ่นึงอยู่หันบ่น่าลงหรอกแต่ว่าหม่องนี้มันเป็นไฮ่มันเก่าเพิ่น คาดว่า นกก็น่าจะมาลงนี่แหละเพราะว่าเมื่อกี้ นี่แหละครับบินบินขึ้นไปเนี่ยครับขันอยู่ในนี่แหละ ผมขี่ผ่านมาเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ทางเนี่ยจังน้อยครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผมก็จิ ตั้งกล้องเอาครับก็ได้บ่ได้นกก็ตามมันครับแต่ว่าผม สิถ่ายผมสิตั้งกล้องเอาละครับมื้อนี้เดี๋ยวลองเบิ่ง แต่เก่าก็คือจังว่าแหละครับเพราะว่า ยามตั้งกล้องมันตื่นๆจักหน่อยครับนกแถวนี้มันก็สิบ่ ถึกดอก มันก็สิตื่นแน่จักหน่อยแต่ว่ายามใดบ่ตั้งกล้องนะครับมันมักถึกมันมักได้แต่ว่า บ่เป็นหยังครับมื้อนี้ก็ถือว่ามาหาคลิปครับครับผมก็สิ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้จักหน่อยเบิ่งครับแต่มันได้เห็นลีลานกว่านกเล่นสไตล์ใดลีลาเป็นแบบใดครับนี่ครับก็สิใส่หม่องนี้แหละ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปตั้งกล้องก่อนครับ ครับผมมื้อนี้ก็สิ ประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าเอามาเล่นเบิ่งลีลานิดๆน้อยๆก็ ถือว่าไขแหน่อยู่แต่ก็ ต้องแก้ไขหลักไหมนะครับเพราะว่าหลักผมสั่นเกินไปก็ต้องใส่หลักยาวกว่านี้ครับเพราะว่า หลักสั่นเราเวลานกมันโผลมันชอบจะถอนครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นพื้นที่ของเฮามันเป็นขี้ดินที่เพิ่นไถ ใหม่ๆครับกินขี้ดินทรายไถ มันก็สิ จังว่าแหละครับเนาะก็ เฮาก็สิ แก้ไขไหมแต่ว่าผมมีหลักยาวอยู่ครับบัดนี้ผมก็สิเปลี่ยนเป็นใส่หลักยาวล่ะ ก็จะเอาหลักยาวใส่มานกกะ นกก็พอมีอยู่ครับ ครับเมื่อกี้ก็ตอนนั้นก็ที่ว่าจับอยู่ต้นแห่งขันใส่ตัวนี้ นะครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะที่นอนในพุ่มเนี่ยครับไอ้ฝากต้นยูคาเป็นต้นสะเดาครับ นะครับน่าจะนอนอยู่นี่แหละเพราะว่าเสียงขัน แล้วก็เงียบไปขันเพราะว่า ต้นนั้นนะครับว่าต้นนั้นกับต้นนั้น นกตัวนี้น่าจะนอนนี่แหละก็ ผมก็ดิเอาครับมื้อนี้ก็จิประมาณนี้แหละครับก็จะไปเก็บนกนะครับก็ ถือว่าได้เอาออกมาซ้อม แข็งไหลแข็งไปกับขนกระล้นแน่อยู่ครับก็ติ ล้อเหรียญล้อหางเต็มขนเต็มหมดแล้วครับขนก็ยังล้นอยู่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะ ลงไปเอาครับ ค่ำแล้วครับตอนนี้ นกลงกินอยู่นี่ครับตอนที่ ผมมา เนี่ยมันมีร่องรอยอยู่ครับ นี่แหละครับไม้ผมก็ใส่จังเดินนี่แหละเพราะว่า เมื่อกี้นกก็ลงนี่ นี่ครับ ร่องรอย หัวมันครับนี่ครับ หัวมันที่ คุณพ่อกิมฝานให้เอาไปเมื่อนั้นผมก็จะเอาไป ตำตำให้มันเป็นน้อยๆแล้วก็ให้นกกินครับนี่ครับนกปลามันจะชอบกินครับนี่ ห้อยห้อยกินนี่ครับ ก็ถือว่าเป็น ของธรรมศาสตร์ของนกอยู่แล้วแหละครับ นี่ครับ เบิ่งได้ง่ายๆครับอันนี้บ่เป็นห้อยหนูครับนี่ครับห้อยนกครับนี่ เห็นหอดห้อยตีนครับนี่ครับนกมันนี่จอกินจังซี่เลยครับ นี่ก็เป็นไฮมันมันสำปะหลังเฮานี่แหละ ครับ นี่ หัวหนึ่ง มานี่ผม นกกระท้อนลักนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ ท้อนลักไปครับ นี่ครับนกกระลงแถวๆนี้นะครับ ครับไม้มันเป็นรอโคก ครับเป็นปลา มีไฮเดียวครับอยู่เนี่ยเดินเดียว แต่ว่าห่างติดถนนครับนะครับถนนกับยุ่งมังหัน นี่ครับบรรยากาศน้ำแรงคำแล้วครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลา เก็บนกแล้วครับนี่ครับห้อย ห้อยขี่นกนะครับมันลงนี่ มื้ออื่นค่อยว่ากันไหมครับแก้มือไหมครับก็นี่ละเอามาฝึกมองนี้ก็ ถือว่าใส่ได้เยอะครับ ก็ ผมก็ติดเก็บนกนะครับบานี้ก็ คลิปนี้ผมก็ติดขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับก็จะได้ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเลี้ยงต่อนกเขา ข้อมูลนกเขาหรือว่าสูตรเบื้องนกเขาจังไดก็สิพยายามหามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังคือเก่าอาสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ